สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราพร อาทรกิจ รหัสนิสิต หกห้าสองสี่สามหนึ่งเก้าแปด นิสิตจิตวิทยาชั้นปีที่สอง วันนี้มานำเสนองานในหัวข้อเรื่อง เกิดอะไรขึ้นเมื่อชีวิตจริงคล้ายกับโลกแห่งความฝัน Derealization ค่ะ เมื่อชีวิตจริงคล้ายกับโลกแห่งความฝันเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่นะ สิ่งนี้คืออาการของ Derealization ค่ะ แล้ว Derealization มันคืออะไร มีสาเหตุมาจากอะไรหรอ แล้วอาการของมันล่ะเป็นยังไง เรามาลองทำความรู้จักกับ Derealization ไปพร้อมๆกันค่ะ Derealization นะคะ ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในอาการของโรค Dissociative Disorder ค่ะ โดยโรคนี้นะคะจะมีความเกี่ยวข้องกับการรับรู้ในตนเอง และก็สิ่งแวดล้อมที่ผิดไปจากวิถีปกติค่ะ รวมถึงการมีการรับรู้แล้วก็ความคิดที่ผิดไปจากวิถีเดิม โดยทางการแพทย์นะคะจะมีอีกหนึ่งโรคที่อาการจะมีความคล้ายคลึงกันในบางส่วน มีลักษณะคล้ายกันในบางส่วน ซึ่งมีชื่อว่า depersonalization ค่ะ
ค่ะ โดยสำหรับความแตกต่างกันระหว่างสองโรคนี้นะคะ ก็คือ depersonalization จะเป็นการตัดขาดตัวเองออกจากตัวเองค่ะทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงผู้ชมที่กำลังนั่งชมร่างกายตัวเองอยู่ค่ะ หรือเป็นเพียงภาชนะว่างเปล่า ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าบังคับร่างกายของตัวเองได้ค่ะ ส่วน derealization นะคะ จะเป็นการตัดขาดตัวเองออกจากสิ่งแวดล้อมตรงหน้าทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วม หรือว่ากำลังเข้าไปอยู่ในสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมในขณะนั้นค่ะ
แล้วสาเหตุของการเกิด derealization คืออะไรสำหรับสาเหตุของการเกิดภาวะ derealization นะคะ เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายได้สร้างภาวะขึ้นมาเพื่อโต้ตอบกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเครียด สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียคนรัก หรือว่ามีเหตุการณ์มากระทบกระเทือนจิตใจค่ะ
รวมไปถึงการต้องตกอยู่ภายใต้ครอบครัวที่มักมีการใช้ความรุนแรงกันภายในครอบครัว ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะ derealization ขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ
นอกเหนือไปจากนั้นแล้วนะคะ ก็อาจจะเกิดจากอาการร่วมของโรคทางกายบางอย่าง หรือว่าโรคทางจิตเวชบางอย่างได้ด้วยค่ะ อย่างเช่น โรคแพนิค โรคจิตเภท หรือว่าอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้า โรคชัก โรคสมองเสื่อม เป็นต้นค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ตอนนี้เรากำลังเป็น derealization อยู่หรือเปล่า อาการของมันเป็นยังไง เรามาลองฟังกันค่ะ อาการของภาวะ derealization นะคะ ข้อแรกคือ มีความรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่มีอยู่จริง สิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่สองนะคะ มีความรู้สึกว่าทุกๆอย่างดูขมุกขมัวเหมือนกำลังอยู่ในความฝัน ไม่สามารถแยกได้ว่านี่คือเรื่องจริงหรือนี่คือความฝันของเราค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในสภาวะกึ่งตื่นกึ่งฝัน จนทำให้เกิดความสับสนระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งความฝัน ก็เลยไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจสิ่งแวดล้อมในขณะนั้นได้ค่ะ แล้วถ้าเรามีอาการนี้ขึ้นมา เราจะต้องรับมือกับมันยังไง ข้อแรกนะคะในการรับมือคือ
การพยายามมีส่วนร่วมกับสิ่งแวดล้อมตรงหน้า ซึ่งสามารถทำได้โดยการเปิดปิดสวิตช์ไฟ หรือว่าการสัมผัสสิ่งของที่ร้อนหรือเย็นค่ะ ข้อที่สองนะคะ เป็นการพิจารณาถึงสิ่งของรอบตัวค่ะ อาจจะใช้เป็นการ พิจารณาว่าสิ่งของชิ้นนั้นคืออะไร สิ่งของชิ้นนั้นมีจำนวนกี่ชิ้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างค่ะ อาจจะใช้เป็นการแชททางโทรศัพท์ หรือว่าอาจจะใช้เป็นวิธีการพูดคุยกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราทำทั้งสองอย่างไปแล้ว เราก็ต้องรีบดึงตัวเองให้เข้าสู่สภาวะการตรงหน้า เพื่อที่จะสามารถอยู่กับขณะปัจจุบันได้ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอเกี่ยวกับภาวะ derealization ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ที่ดูคลิปนี้เนี่ยเขาได้ประโยชน์จากการรับชมไปนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์นี้อยู่ก็อาจจะนำวิธีที่แนะนำไปไปปรับใช้ก็ได้ แต่ว่าในบางรายที่อาการนี้เกิดขึ้นบ่อยจนกระทบกับชีวิตส่วนตัวก็อาจจะใช้การไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงการทำจิตบำบัดควบคู่ด้วยก็อาการจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อาการมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ รวมถึงก็ขอให้ทุกๆท่านที่ดูมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ